เออ น้องจ๊ะ พอดีพี่เพิ่งย้ายบ้านมาใหม่อะจ้ะข้าวของยังไม่เข้าที่เข้าทางเลยอะเลยอยากจะขอยืมไม้กวาดกับที่โกยผงหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมหยิบให้นะ นี่ครับพี่
ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่รีบเอามาคืนนะ
ครับผม
เออ น้องจ๊ะ พี่จะขอยืมไม้กวาดหน่อยอะจ้า
อ๋อครับได้ครับพี่อยู่ตรงหน้าบ้านนั่นแหละครับ
งั้นพี่หยิบไปเลยนะ ขอบใจจ้า
ครับครับ อืม ไม้กวาดหายไปไหนวะ อ๋อ พี่ครับพี่ครับ พี่ครับ
ว่าไงจ๊ะ มีอะไรป่ะจ๊ะ
เอ่อไม้กวาดกับที่โกยผงผมอะครับ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่หยิบให้
อ่ะครับผม
นี่จ้ะ ขอโทษทีนะ พอดีทำนู่นทำนี่เพลิน ว่าจะเอาไปคืนก็เลยลืมเลย
ไม่เป็นไรครับพี่
ขอบใจนะจ๊ะ เออ น้องจ๊ะ พี่ขอยืมไม้กวาดหน่อยสิจ๊ะ
อ๋อได้ครับ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปหยิบเอง
ครับครับ
<laughs> ขอบใจนะ
ครับครับ
เออ น้องจ๊ะ
ครับ
พี่ขอยืมไม้กวาดหน่อยนะ
อ๋อที่เดิมเหรอครับพี่หยิบมาเลย
ขอบใจจ้า อุ้ย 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 <laughs> พี่ขอยืมอีกสักรอบนะจ๊ะ เนี่ยว่าจะซื้อตั้งหลายทีแล้วลืมทุกทีเลย เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไรแบบขี้หลงขี้ลืมอ่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่ผมซื้อมาใหม่แล้ว อันนั้นอะเอาไปเถอะผมให้ เห็นพี่เดินไปเดินมาหลายรอบอะจะเป็นเดือนแล้วเนี่ย ผมเป็นห่วงกลัวพี่จะเมื่อย เกรงใจด้วยแหละ เออคนนี้แดดดีเว้ย น่าจะได้อยู่ อ่า โอเค ตอนเย็นเจอกัน
เออ ต้นมงต้นไม้นี่ปลูกกันจัง ปลูกแล้วก็ปลิวไม่หน้าบ้านคนอื่นต้อง กวาดมาอะไรอีกเนี่ย บ้านนั้นเขาตากอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย ทำกล้วยตาก เออ อยากกินอยู่พอดีเลยเว้ย อืม ใช้ได้ใช้ได้ อ่า เฮ้ย เดี๋ยวไม่ค่อยอิ่มเลยเว้ย เอาอีกลูกดีกว่า
เงินเท่านั้นที่น็อก everything ธนบัตร อ้าวป้า
วันนี้อยู่บ้านเหรอ
อ๋อใช่ครับพอดีวันนี้ผมหยุดนะครับป้า ว่าแต่ป้ามีธุระอะไรกับผมหรือเปล่าครับเนี่ยเห็นมายืนรออยู่หน้าบ้าน
ไม่มีอะไรหรอกเดินดูต้นไม้เฉยๆป้าเข้าบ้านก่อนนะ
อะไรของแกวะ รีบไปไหนวะเนี่ย ตากไว้ ไว้ได้ใช้นานๆ
เฮ้ย ใครจะออกไปข้างนอกมั่งไหมวะเนี่ย ทำกับข้าวดันขาดพริกกับกระเทียม ออกไปเองก็เปลืองค่ามอไซค์ ใครออกไปจะได้ฝากซื้อ เอ๊ะ ตากอะไรอีกแล้ววะน่ะ เฮ้ยตากพริกกับกระเทียมกำลังอยากได้พอดีเลย เอาใส่กระเป๋าเสื้อนี่แหละวะ เฮ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ป้า ฮั่นแน่
อุ้ยอุ้ย อุ้ย <laughs> พอดีป้าจะทำกับข้าวแล้วมันขาดพริกกับกระเทียมเห็นเองตากอยู่พอดีก็เลยขอยืมหน่อยแล้วกันนะลูกนะเดี๋ยวป้าไปซื้อมาใช้
โอ้ไม่เป็นไรครับป้าเอาไปเถอะนิดๆหน่อยๆผมมีน้ำใจ
<laughs> ขอบขอบใจนะขอบใจนะ
เออแต่ป้า ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ ทำแล้วก็ทำเผื่อผมบ้างนะ
ได้ได้ลูกได้ได้เดี๋ยวทำมาเพื่อเออ
ไว้ข้างนอก ไม่ปลอดภัยแล้วกู เข้าบ้านดีกว่า
โอ้โห อะไรวะเนี่ย นับวันยิ่งล้ำเข้ามา คนเรา เอออยู่บ้านติดกันแทนที่จะมีความเกรงใจเนี่ยอะไรความเกรงใจไม่มีเลย ไม่ไหวเลยคนสมัยนี้ ต้องจัดการอะไรสักหน่อยแล้ว
ทรงยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่อินเฮ้ยพี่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 ทำอะไรอ่ะ
อ่ะ ก็จะตัดต้นไม้นี่ไง
เฮ้ยพี่จะตัดได้ไง
แล้วทำไมจะตัดไม่ได้อ่ะก็ต้นไม้เธอมันล้ำเข้ามาในเขตบ้านฉันฉันก็ต้องมีสิทธิ์ตัดสิ
เฮ้ยพี่มาตัดได้ไงนี่มันต้นไม้บ้านผม
ก็รู้ว่ามันต้นไม้บ้านเธอแต่อีรากอีใบเนี่ยที่มันล้ำเข้ามาบ้านฉันเนี่ยเดินออกมากลางค่ำกลางคืนนึกว่างูเงี้ยวเขี้ยวขอฉันเป็นลมล้มหัวฟาดไปใครจะรับผิดชอบ
อะไรยังไงพี่ก็บอกผมดิอยู่ดีๆพี่จะมาถือวิสาสะตัดได้ไง
อะถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าตอนนี้ฉันก็บอกเธอแล้วแล้วกันเธอจะยกออกไปหรือไม่ยกถ้าไม่ยกอะฉันตัดนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่โหอะไรวะเออเดี๋ยวผมยกออกไปก็ได้ พี่ไม่ให้ของผมล้ำเข้าไปบ้านพี่นะ พี่อยากให้ของพี่ล้ำเข้ามาบ้านผมแล้วกัน
โอ้ยของบ้านฉันน่ะไม่มีอะไรล้ำไปบ้านเธอหรอกอย่าฉันน่ะคนมีมารยาทแต่จำไว้นะถ้าของเธอล้ำมาแล้วก็ฉันถือว่าเป็นสิทธิ์ของฉันนะ
เออ อย่าให้อะไรล้ำเข้ามาบ้านกูละกัน แค่นิดๆหน่อยๆบอกกันดีๆก็ได้อะไรวะ เอ๊ย ยังมาไม่ถึงอีกเหรอวะเห็นบอกว่า เอ้า เฮ้ย เฮ้ยวางสายก่อนนะแค่นี้ก่อนนะ เฮีย เอาไงดีวะ เฮ้ย เวรละ เออว่าไง เออเออเออรีบมาเลย
หืม วันนี้โชคดีจัง ดูสิ นั่งอยู่ดีๆ เทวดาก็ส่งเงินให้มาจากฟ้า ดูสิ ช่างส่งมาถูกบ้านด้วย ของอยู่ในบ้านฉันก็ต้องเป็นของฉันสิเนาะ <sighs> สบายใจ
เฮ้ย อะไรวะ เสียเงินฟรีๆร้อยเลยกู เออ อย่าให้อะไรล้ำบ้านกูบ้างแล้วกัน
เออไอ้หนูไอ้หนู
ครับป้า
เมื่อตอนบ่ายอะมีพัสดุมาส่งลูกป้าเอาไว้ให้
อ๋อครับผม ขอบคุณนะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเก็บปลายทางด้วยนะลูก
อ๋อเหรอครับเท่าไหร่ครับป้า
เออ ร้อยหนึ่งลูก
อ๋อได้ครับ ขอบคุณป้ามากเลยนะครับ
เออ
แหมเป็นหูเป็นตาเป็นธุระให้ผมตลอดเลย
เออไม่เป็นไรหรอกลูก
อ้อแล้วก็มีคราวที่แล้วค่าขยะร้อยด้วยนี่ครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
เป็นสองร้อยเนาะ
เออ
ป้าก็ไม่ทวงผมเลย
โอ้นิดนิดหน่อยหน่อยๆเอ๊ะ
นี่ครับป้า
อ่าขอบใจนะ
แหมอยู่คนเดียวซะด้วยถ้าหากไม่ได้ป้าเป็นธุระนี่ผมคงแย่แน่เลยแล้วไม่ค่อยอยู่บ้านอีกต่างหากขอบคุณมากนะครับป้า
เออ เออไม่เป็นไรลูกบ้านใกล้เรือนเคียงนะช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยกันไป
เอ่อป้าครับ
อ่ะ ว่าไงอะลูก โอ้หอบข้าวหอบของพลุงพลังจะไปไหนนะเราอะ
พอดีว่าผมจะไปต่างจังหวัดสักสองสามวันนะครับป้า
อ๋อ
ถ้ายังไงก็รบกวนฝากดูบ้านด้วยนะครับ
เออไม่ต้องห่วงลูกเดี๋ยวป้าช่วยดูให้
ขอบคุณมากครับป้า
เออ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  เออ แล้วต้นมงต้นไม้เนี่ยมันได้รดน้ำมั่งเปล่าวะน่ะ เดี๋ยวไปช่วยรดน้ำให้หน่อยดีกว่า อืมโอ้ย สายยางก็สกปรกไปหมดเลยเว้ย เออ ความไม่ค่อยอยู่บ้านดูสิต้นไม้รกเต็มไปหมด ไอ้ป้าจะตัดให้ก็ไม่ไหวเว้ย ช่วยได้เท่านี้แหละ โอ้ยหนักจังเว้ย อุ้ย <laughs> เออพอดีบ้านป้าน้ำมันไหลเบาเลยมารบกวนใช้น้ำบ้านเองหน่อยนะลูกนะ
อ๋อแล้วครับป้า โอเคครับ
<laughs> ขอบใจลูกขอบใจ
อืม ถึงว่าบ้านกูก็ไม่ค่อยอยู่ทำไมค่าน้ำแพงจัง อย่างนี้นี่เอง บ้านไก่เรือนเคียง